สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับในไร่ของเพื่อนๆใครเจอปัญหาต้นกกหรือว่าต้นทูบบ้างไหมครับผม ในไร่ของพี่โตเนี่ยต้นทูบเต็มเลยนะฮะฆ่าให้ตายก็ยากนะครับผมยาที่มาฉีดเนี่ยพี่โตเองก็เคยลองมาหลายสูตรนะครับผมส่วนมากเราก็จะฉีดไม่ค่อยตายนะฮะแต่ว่า พี่โตลองเอายากลูโฟเนตมาผสมกับยา 2,4-D นะครับผมแล้วก็ลองมาฉีดตรงนี้ดูนะฮะ รู้สึกว่า มันตายดีนะครับผมเนี่ย เหลืองหมดเลยนะครับผมฉีดตรงนี้ฉีดไปได้ประมาณ 3-4 วัน แล้วอีกที่หนึ่งที่พี่โตลองก็คือพี่โตไปลองไว้ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวพี่โตจะพาไปดูนะครับตรงนี้นะครับผมที่พี่โตมาฉีดไว้นะฮะที่ว่าเอายากลูโฟซิเนต ผสมกับยา 2,4-D แล้วก็มาฉีดนะครับผมก็คือมาฉีดในไร่อ้อยแปลงนี้แหละนะครับผมฉีดในไร่อ้อยแปลงนี้แหละแล้วก็ ฉีดแปลงนู้นนะครับผม นี่ตอนฉีดพี่โตก็เลยไหนๆก็ฉีดไร่อ้อยแล้วก็เลยช่วงจังหวะเดินข้ามไปฉีดแปลงนู้นก็พ่นไปด้วยเลยนะครับผม ลองดูด้วยว่าตายไม่ตายนะฮะสรุปว่า แห้งตายนะครับผม นี่ครับ แห้งนะฮะ ใบเบยนี่แห้งหมดเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าอาจจะตายไม่หมดอาจจะตายไม่สนิทเพราะว่าถ้าดูจากโคน บางต้นก็ยังเขียวอยู่ อาจจะมีฟื้นแต่ถึงฟื้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวถ้าฟื้นมาอีกทีเราฉีดซ้ำอีกทีคิดว่าคราวนี้น่าจะตายเน่าแน่นอนนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ มันแช่อยู่ในน้ำด้วยนะครับผมแช่อยู่ในน้ำเนี่ย ถ้าเราสามารถจนตายได้เนี่ย เดี๋ยวเน่าแน่นอนนะครับผม ก็ถือว่าน่าใช้นะครับผมเนี่ยตอนนี้ฉีดก็ออกดอกแล้วนะครับผมเนี่ยต้นทูบออกดอกแล้วนะ พี่โตเองก็หนักใจกับไอ้หญ้าพันธุ์นี้ไม่ใช่น้อยเลยนะเพราะว่า มันฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยตายนะครับผมฉีดดูดซึมก็ไม่ค่อยตายฉีดเผาไหม้ก็ไม่ตายนะฮะแต่พอมาเจอยาสูตรนี้ก็ฉีดตายได้ระดับนี้ก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะครับผม แล้วนอกจากจะฉีดต้นทูบตายดีแล้วนะครับผมเอามาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยหญ้าในไร่ก็ตายดีนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูหญ้าในไร่ที่ฉีดนะครับผม นี่ตรงนี้นะ แห้งตายหมดเลยนะครับผม อัตราส่วนที่พี่โตใช้นะครับผมพี่โตผสมลงไปในถัง สีฟ้า200 ลิตรเลยเนี่ยพี่โตใช้กลูโฟซิเนต2 ลิตร ผสมกับ 2,4-D ครึ่งลิตรนะครับผม แล้วก็ฉีดอยู่ประมาณ2 ไร่ 2 งานนะฮะ ก็ถือว่าหญ้าตายดีนะครับผมต้นกกก็ตายหญ้าก็ตายก็ถือว่าสูตรนี้น่าใช้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาค่อนข้างถูกนะครับผมเพราะว่ายากลูโฟซิเนตตอนนี้ราคาน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดายาฆ่าหญ้านะครับผม ถ้าเอามาบวกกับ 2,4-D นี่ถือว่า ตายดีเลยนะครับผมเนี่ย ขนาดหญ้าที่มีน้ำแช่ๆยังตายเลยนะครับผม น้ำแช่ๆเนี่ยตายเลยนะฮะ นี่ครับ พวกหญ้าน้ำแช่อย่างนี้มันจะตายยากนะครับผมเจอยาสูตรนี้เข้าไปก็ตายฮะ ตายไม่สนิทตายไม่หมดไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวฉีดซ้ำอีกทีรับรอง เน่าน้ำแน่นอนนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ